สวัสดีค่ะ ตอนนี้ ใส่ผ้ายางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กำลังเอาน้ำใส่อยู่นะคะ ผ้ายางแล้วก็ปรับพื้นที่ค่ะ ปรับพื้นที่ด้านนู้น แล้วก็ใส่น้ำนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาต้นไม้มาใส่นะคะ แต่ยังไม่รู้จะเอาต้นอะไรมาใส่นะคะ เดี๋ยว ลองเดินดูก่อนนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ ใครจะทำแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ตัวล็อกกับ อันนั้นค่ะ ท่อแบบนู้นนะคะ ท่อ PVC นะคะ แล้วก็เอาตัวล็อกแบบนี้ค่ะ ล็อก ตัวล็อกแบบนี้ก็หาซื้อได้ปกตินะคะ 4 หุนใช่ไหมพ่อ 4 หุนนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ล็อกกับท่อ PVC ทำเป็นรางนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาต้นบอนมาใส่นะคะ อันนู้นก็ทำเหมือนกัน ค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูตู้นี้นะคะ ตู้นี้ กำลังเตรียมไปผ่านะคะ นี่ค่ะ บางส่วนก็ผ่าไปแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นนิลทรัพย์นะคะ นิลทรัพย์ก็เนี่ยค่ะ มีแบ่งไปหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้ามีแบ่งอีกเดี๋ยวหนูมาแจ้งนะคะต้นนี้ นิลทรัพย์ นี่ค่ะเยอะมาก แล้วก็ลูกไม้เหลืองนะคะ มันออกเหลืองๆส้มๆนะคะ เดี๋ยวลูกไม้เหลืองหนูจะพาไปดูนะคะ วันนี้จะมีมาแบ่งนะคะ ลูกไม้เหลือง ก็ เดี๋ยวขออนุญาต คัดให้สวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะว่าหน้าตาประมาณไหนนะคะ ลูกไม้เหลือง มันจะดูดสีจากอื่น จะดูสีต้นอื่นซีดไปเลยนะคะ เวลาถ่ายรวมกันนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้เหลืองทั้งหมดเลยนะคะ โตมามันก็อาจจะเป็นออกโทนเหลือง เหลือง อันนี้เหลืองออกดำ เหลืองส้มค่ะ เหลืองมีจุดแบบนี้ค่ะ ไม้เหลืองหรือว่าออกส้มๆเลยก็มีนะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ว่าลูกไม้เหลืองเป็นยังไง เดี๋ยวหนูเอามาแบ่งนะคะ อันนี้เป็นเดือนค่ะ เดือนพฤษภาคมนะคะ พี่ๆถามกันมาเยอะมาก เดือนพฤษภาเดี๋ยว มีแบ่งอีกเดี๋ยวหนูมาแจ้งนะคะ เขาจะเป็นใบกลมสีขาวแบบนี้ค่ะ เดือนพฤษภาคมนะคะ ก็อันนี้จะเป็นเอกราชนะคะ เอกราชก็พี่ๆถามกันมาเยอะมาก เอกราชยังไม่ได้ผ่าเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวถ้าผ่าแล้ว มีแบ่งแล้วมาแจ้งนะคะ เขาเป็นไม้ลายไทย ไม่ใช่ลายไทย ไม้ทรงใบไทยลายสวยนะคะ อันนี้เป็นพระพันวษาแดงนะคะ พระพันวษาแดงก็จะมีแบ่ง100 บาทนะคะ หรือว่าพระไวยตับขุนช้างขุนแผนถ้ามีก็จะให้ไปราคา120 บาทนะคะ นี่ค่ะ มีมันสีคล้ายๆกันหลายต้นนะคะ ก็อันนี้มาดูเทพธิดาค่ะ เทพธิดาต้นนี้คือต้นแก่มากแล้วนะคะ จอมแก่มาก กัดสีแล้วนะคะ นี่ค่ะ กัดเต็มใบเลย แต่ว่าตู้นี้สังเกตดูคือมันเป็นไซส์ที่ต้องเปลี่ยนกระถางแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย นะคะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะยังไม่ได้ไปตั้งชื่อสักทีนะคะนี่ ทำจำนวนไว้รอแล้วนะคะเดี๋ยวถ้ามีแบ่งก็จะมาแจ้งพี่ๆนะคะ ว่าทางสวนมีไม้จดชื่อใหม่นะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ไปจดนะคะอันนี้ก็ใช่นะคะที่จะไปจดชื่อนะคะ เทพธิดาจะมีแบ่ง150นะคะเทพธิดาอันนี้เป็นใบไผ่นะคะ นี่ใบไผ่อันนี้ใบหอกค่ะใบหอกเพราะว่ามันกว้างเกิน กฎที่เขาตั้งไว้นะคะนี่ใบหอกเดี๋ยวพาไปดูนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวพาไปดูลูกไม้เหลืองกันดีกว่านะคะ ค่ะเนี่ยค่ะจะเป็นประมาณนี้นะคะลูกไม้เหลืองต้นละ100นะคะมันก็จะเหมือนกันหมดเลยนะคะชุดนี้ตอนเด็กเหมือนกันหมดเลยก็เดี๋ยวหนูเลือกขออนุญาตเลือกให้นะคะเพราะว่ามันเหมือนกันก็ให้ไปที่ราคาต้นละ100 บาทนะคะลูกไม้เหลือง อันนี้ค่ะอันนี้เป็นสุดปรารถนานะคะอ๋อแจ้งพี่ๆหลายๆท่านนะคะถามกันมาเยอะมากเซตลูกไม้นะคะเดี๋ยวมีมาอีกแน่นอนนะคะแต่ว่าเดี๋ยวรอลูกไม้โตอีกสักนิดนึงนะคะแต่ว่าถ้าพอคัดได้สัก10เซตเดี๋ยวหนูจะมาทำคลิปให้นะคะลูกไม้ ราคานะคะเช่นเดิมค่ะ189 บาทรวมส่ง4กระถางนะคะก็ไม่มีเป็นค่าส่งเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าปลายทางก็บวกเพิ่ม20 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นสุดปรารถนานะคะสุดปรารถนาจะมีแบ่งอยู่ที่150 บาทกัดสีแล้วนะคะสุดปรารถนา เดือนเมษายนก็จะมีแบ่ง100 บาทนะคะตับเดือน ก็มีเดือนกรกฎาอีก120นะคะ โอ้อันนี้คือหนูเอาแอบเอาไว้ข้างตู้เขาเป็น ลูกไม้นะคะลูกไม้เอ้ยไม่ใช่นี่นะ ดูก่อน ใช่มันเปื้อนนะคะแป๊บนึง อ๋อมันเป็นไม้จอมนะคะไม้จอมสวยมากเลย ไม้จอมของดวงอัมพรนะคะแต่ใบเขาเพิ่งขี้ออกมานะคะ นี่อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ อันนี้จะเป็นมัคควานรังสรรค์นะคะแต่ว่า มันมีแค่2ใบนี่แหละค่ะ เป็นไม้จอมนะคะ มัคควานจะมีแบ่ง80 บาทนะคะ เดี๋ยวพาไปดูต่อค่ะ อันนี้จะเป็นเขาสมิงนะคะ เขาสมิงตอนนี้จะเหลือไซส์ย่อมลงมานิดนึงคิดไป120 บาทนะคะเขาสมิงกัดสีออกส้มๆแบบนี้ค่ะมีแบ่ง120 บาทนะคะ ต่อไปโหเยอะมากอันนี้เป็นสุนทรภู่นะคะสุนทรภู่มีแบ่ง120ค่ะ แล้วก็ต่อไปเลยนะคะต่อไปก็จะเป็น หนุมานออกศึกนะคะแต่สีมันจะซีดนิดนึงนะคะจะไม่ค่อยแดงเท่าไหร่เพราะว่าตรงนี้นะคะสังเกตดูไม้ทั้งตู้เลยมันจะเขาเรียกอะไรสี drop ลงไปนะคะสีซีดลงไปนิดนึงเพราะว่าตรงนี้แดดมันไม่พอนะคะกำลังจะย้ายออกไปให้รับแดดนะคะตรงนี้อันนี้จะเป็นหนุมานออกศึกค่ะมีแบ่งอยู่ที่70 บาทนะคะไซส์ที่แบ่งเริ่มกัดสีกัดลายแล้วนะคะ สุดปรารถนาค่ะทั้งนั้นเลยเนี่ยค่ะ ก็จะมีแบ่งต้นละ150 บาทนะคะเอ้ย150ค่ะ นี่อันนี้เป็นไก่แดงค่ะ ไก่แดงมีแบ่ง200 บาทนะคะ ไก่แดง หนุมานจองถนนนะคะ มีแบ่ง60 บาท เจ้าจักรพรรดิเดี๋ยวรอโตอีกนิดนึงนะคะ อันนี้จะเป็น ขวัญดาวนะคะ เอ้ยไม่ใช่ นี่เป็นอันนะคะมรกตสยามนะคะ เดี๋ยวกวนอิมรออีกนิดนึงนะคะทำจำนวนไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้คือมันต้องย้ายออกไปแล้วนะคะ เพราะว่าสังเกตดูไหมมันยืดนะคะ ยืดด้วยแสงไม่พอค่ะ อันนี้จะเป็นไก่ทองนะคะ ไก่ทองจะมีแบ่งให้ที่100 บาทนะคะ100 บาท นี่ค่ะ ไก่ทองกระดูกขาวๆแบบนี้นะคะ ไก่ทองไม่ใช่ไก่ทองประเสริฐนะคะ ชื่อไก่ทองค่ะต้นนี้ ไก่ทองชาละวันนะคะอันนี้นะคะ ก็อันนี้หนุมานออกศึกค่ะสวยมาก นะ นี่ อยู่ที่70 บาทนะคะ ต้นลูก70อันนี้เป็นนางยักษ์นะคะ ยักษ์วิชุดาค่ะ ตับรามเกียรติ์นะคะ อันนี้จะอยู่ที่ต้นลูก450ป้ายแล้วนะคะ ต้นลูก นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นพายจันนะคะ พายจันตับขุนช้างขุนแผนนะคะ บอนเก่าเช่นเดียวกัน อันนี้มันจะทิ้งใบแล้วนะคะ ใกล้ทิ้งใบเขาเป็นไม้ป้ายบอนเก่าป้ายเขียวนะคะ อันนี้เดี๋ยวมีลูกเดี๋ยวหนูมาแบ่งนะคะ อันนี้สุโขทัย2นะคะ สุโขทัย2ก็ ใกล้จะทิ้งใบนะคะ สีมันเลยไม่ค่อยชมพู อันนี้จะมีแบ่งอยู่ที่100 บาทนะคะ สุโขทัย2ขุนไกค่ะ ขุนไกจะมีแบ่งอยู่ที่ราคา เอาไปที่150 บาทนะคะ ขุนไก ก็ด้านนี้เนี่ยค่ะ ใบมัน เริ่มทิ้งใบแล้วนะคะ ในบางต้น อันนี้จะเป็นบอนเก่านะคะ บอนเก่าอันนี้ให้ไปที่80 บาทนะคะ บอนเก่า อันนี้เป็นพญาพันวังค่ะพญาพันวังให้ไปที่ราคา80 บาทนะคะพญาพันวัง นี่ค่ะ มาร์กกันทกะกำลังทำจำนวนชุดใหม่แล้วนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นไก่มเหสวนนะคะ ไก่มเหสวน ทำจำนวนแล้วนะคะ มันยังเป็นไซส์2ใบเล็กอยู่นะคะ ที่หนูเคยให้ชม แต่ถ้าใครรับได้ก็สามารถรับได้นะคะ ต้นละ100 บาทนะคะ ก็หรือถ้าใครรออีกนิดนึงก็ได้นะคะ มันมีจำนวนเยอะอยู่นะคะ ไก่มเหสวน แต่มันยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะคะ อันนี้จะเป็นสุนทรภู่นะคะ สุนทรภู่จะมีแบ่ง120 บาทค่ะ มาดูกันต่อนะคะ อันนี้จะเป็นมัจฉานุตับรามเกียรติ์หนูมีแบ่งอยู่ที่100 บาทนะคะ มัจฉานุตับรามเกียรติ์ อันนี้จะเป็นนพเก้าแผงนะคะ แผงเขียวนะคะ แผงเขียว เรื่อยๆมีจุดแดงนะคะ อันนี้ถ้า ไม่แน่ใจว่าจำนวนยังมีอีกหลายต้นหรือเปล่านะคะ แต่ให้ไปที่ต้นละ60 บาทนะคะ นพเก้าแผง อันนี้มัจฉานุนะคะ100 บาท ทรงใบสวยนะคะนี่ค่ะสวยมากเลยใบแข็งแรงอันนี้จะเป็นเขาสมิงค่ะตอนนี้มีแบ่งไซส์และย่อมลงมาหน่อยนะคะแต่ก็เริ่มกัดสีแล้วเหมือนกันอยู่ที่120 บาทนะคะ ถัดมาจะเป็นองคุลิมานนะคะองคุลิมานนะคะไม่ได้พามาดูนานเลยนะคะใบแข็งมากนะคะองคุลิมานเป็นไม้ที่ใบแข็งก้านดำนะคะ ดำปีเลยนะคะนี่ค่ะก็ให้ไปที่ราคา120 บาทนะคะต้นลูก120นี่ใบใหม่เขานะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็น มหาพลนะคะ มหาพลให้ไปที่200 บาทนะคะมหาพล นี่ค่ะกัดสีกัดลายแล้วนะคะต้นลูกก็กัดสีกัดลายแล้วค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้ดำเพิงนะคะลูกไม้ดำเพิงเนี่ยค่ะอันนี้มีแบ่งอยู่ที่ต้นละ ให้ไปต้นละ100 บาทนะคะ เนี่ยค่ะลูกไม้ดำเพิงจะเป็นออกแบบนี้ค่ะแต่ละใบเขาจะกัดไม่ค่อยเหมือนกันนะคะดูสวยนะคะ มีเสน่ห์ไปอีกแบบนะคะใครชอบไม้ดำๆนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเลิศมงคลค่ะเลิศมงคลอยู่ใต้เขาแดดไม่ค่อยมีนะคะเลิศมงคลมีแบ่ง150นะคะ นี่อันนี้จะเป็นนางสุชาดามีแบ่ง100 บาทนะคะ นี่พญานาคราชค่ะพญานาคราชก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคา150 บาทนะคะ บอนกาบค่ะ โอ้ยเพชรเจ็ดสีอันนี้คือใหญ่มาก ใหญ่มากๆเลยนะคะอันนี้ วันนี้มีเพชรเจ็ดสีแบบไม่ด่างมาแบ่งด้วยนะคะเดี๋ยวพาไปดู เขาก็จะกัดประมาณนี้ค่ะคือไม่กัดด่างนะคะมันด่างแต่ว่ามันด่างขอบๆนิดๆแบบนี้ค่ะแต่ว่ากัดสีนะคะกัดสีเดี๋ยวยังไงหนูพาไปดูอีกทีอันนี้เป็นพิษณุโลกป้ายนะคะพิษณุโลกด่างนะคะนี่อันนี้จะมีแบ่ง250นะคะ นี่อันนี้จะเป็นจังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ใบกลมๆแบบนี้ค่ะดุๆนะคะเส้นใบเขาแบบ จะเห็นเหมือนมันนูนๆนะคะดูมีมิติไม่ใช่ใบเรียบๆนะคะอันนี้เดี๋ยวหนูมีแบ่งหนูมาแจ้งนะคะจังหวัดบุรีรัมย์ ก็ไปกันต่อนะคะอันนี้ดาวเพียงดินค่ะดาวเพียงดินมีแบ่ง50 บาทนะคะ50 บาท อันนี้จะเป็นพญาพันวังค่ะ พญาพันวัง80 บาทอันนี้จะเป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้เดี๋ยวถ้าหนูผ่าแล้วเดี๋ยวหนูมาแบ่งนะคะจุดนี้ มันก็เริ่มที่จะโตแล้วล่ะค่ะแต่ว่ายังไม่ค่อยลงหัวนะคะสังเกตดูจากใบเขาจะยังงามสวยมากเลยนะคะ อันนี้มะควาลังสรรค์นะคะมะควาลังสรรค์ก็จะมีแบ่งอยู่ที่80 บาทนะคะมะควาลังสรรค์ นี่อันนี้จะเป็นกำแพงแสนนะคะแต่กำแพงแสนนี้จะซีดกว่านอกตู้เดี๋ยวหนูไปให้ดูนอกตู้นะคะก็มีแบ่งอยู่ที่60นะคะกำแพงแสน อันนี้นะคะ มีหลายพันเลยนะคะเดี๋ยวค่อยๆไล่ดู อันนี้จะเป็น พันดาวนะคะพันดาวก็จะมีแบ่ง120 บาทนะคะพันดาว ไซส์ยังไม่กัดสีนะคะพันดาว120อันนี้เป็นฤาษีโคบุตรนะคะ เนี่ยค่ะหนูพยายามจะไม่ข้ามในแต่ละต้นนะคะฤาษีโคบุตรเนี่ยค่ะเขาจะกัดลายสวยเปิดๆแบบนี้นะคะกำลังทำจำนวนอยู่นะคะฤาษีโคบุตร หน้าตาเขาถ้าพี่ๆอาจจะคุ้นมันจะคล้ายๆจบพระนครนะคะ จบพระนครหนูก็กำลังทำจำนวนจบพระนครพอมีนะคะพอมีจะอยู่ที่ราคา250 บาทนะคะ จบพระนครแต่ฤาษีโคบุตรหมดเลยนะคะเดี๋ยวมีแล้วมาแจ้งนะคะฤาษีโคบุตร นี่ค่ะอันนี้เป็นเมฆพับนะคะ เมฆพับมีแบ่งอยู่ที่150 บาทนะคะ นี่เมฆพับสวยๆเลยนะคะกระดูกดำนะคะ พื้นออกแดงน้ำตาลนะคะ ก็อีกต้นนึงอันนี้ใบเขาทิ้งใบเหลือใบเดียวนะคะทองอุไรนะคะทองอุไรทองอุไรก็จะมีแบ่งอยู่ที่150 บาทนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวหนูพาไปดูนะคะ หนอนมาอีกแล้วค่ะเนี่ยหนอนตัวใหญ่กินองค์หญิงเตือนตาเตือนใจไปนะคะนี่ อันนี้ก็สวยนะคะเนี่ยค่ะเป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ตรงนี้จะมีใบไผ่เยอะหน่อยนะคะอยู่ใต้ใบไผ่ อันนี้ค่ะคนปรับทราย ก็คือปรับทรายเรียบไว้เช้ามาก็ มีคนแอบมาเดินย่ำตอนเย็นนี่แหละค่ะ นี่นะคะ โอ้ยอันนี้สวยมากเลย อ๋ออันนี้ดาบขุนแผนนะคะดาบขุนแผนเดี๋ยวถ้าผ่าแล้ว มีแบ่งแล้วมาแจ้งนะคะดาบขุนแผนสวยมากเลย นี่อันนี้คือเดี๋ยวหนูพาดูนะคะอันนี้ก็คือเอาออกมาจากด้านนั้นเลยค่ะเพราะว่าหลบมานะคะเราจะได้ทำรางนะคะ เท้าฮิรันนะคะ เท้าฮิรันพนาศูนย์นะคะก็จะมีแบ่งถ้าแบบป้ายน้อยหนูให้ไปที่150ถ้าป้ายสวยๆเลยแบบ สวยมากนะคะก็ให้ไปที่300 บาทนะคะ เดี๋ยวค่อยๆเดินชมนะคะ นี่อันนี้เป็นไก่ฝรั่งนะคะไก่ฝรั่งตอนนี้ทำจำนวนไว้ใหม่แล้วนะคะรุ่นเดิมหมดนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นหลวงราชเสน่หาค่ะหลวงราชเสน่หาให้ไปที่ราคา60 บาทนะคะ60 บาททองมันช่างค่ะนี่ทองมันช่างหนูก็จะมีแบ่งและน่าจะเหลืออีกหนึ่งต้นนะคะให้ไปที่150นะคะ นี่อันนี้สวยมาก เดี๋ยวหนูดูชื่อก่อนนะคะ ไม่มีที่ให้เดินไปนะคะ โอ้ลบหมดแล้ว อะไรอ่านไม่ออกค่ะพี่ๆ อ่านไม่ออกนะคะ อ่านว่าอะไรนะ สวยมากเลย เหมือนอ่านว่าขะละนะคะหนูก็ไม่รู้ว่ามีบอนชื่อนี้หรือเปล่า ต้องขออภัยนะคะ เนี่ยอันนี้ก็เป็นลูกไม้เหลืองนะคะ เหลืองดำ ชินบัญชรนะคะชินบัญชรจะมีแบ่ง250 บาทนะคะชินบัญชร นี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ สีบุรีรัมย์นะคะ สีบุรีรัมย์ตอนนี้ก็มีแบ่งอยู่ที่100 บาทเดี๋ยวพาไปดูไซส์อีกทีนะคะ100 บาท หงหยกนะคะ หงหยกก็จะมีแบ่งอยู่ที่80 บาทนะคะหงหยก นี่เป็นลูกไม้เหมียวนะคะลูกไม้เหมียวก็คือลูกไม้ของหนูนั่นแหละค่ะลูกไม้เหมียวหนูให้ไปที่ต้นละ80นะคะต้นลูก นะคะอันนี้จะเป็นพลอยชมพูค่ะเข้มๆเลย อันนี้ยังหมดอยู่นะคะเดี๋ยวทำจำนวนได้แล้วชุดใหม่แล้วมาแจ้งนะคะ นี่ใบนี้สวยนะคะอันนี้จะชื่อว่ากระแจะจันนะคะกระแจะจันมีแบ่งอยู่ที่ต้นละ80 บาทนะคะอันนี้ใบยังกลางไม่เต็มที่นะคะเพิ่งกลาง อันนี้ก็จะเป็น อะไรนะคะเป็นลูกไม้เหมือนกันนะคะแต่ว่ามันจะออกโทนต่างๆกันไปนะคะลูกไม้สีเหลือง นี่ อันนี้ลูกไม้ร้อยนะคะ ชื่อนะคะชื่อหนูตั้งชื่อให้เขาว่ารหัส100นะคะเดี๋ยวถ้ามีแบ่งแล้วหนูมาแจ้งนะคะ เนี่ยค่ะ หนูเดินเข้าไปด้านในไม่ได้นะคะอันนี้เฝ้าอยู่ตลอดเลยนะคะแมว นี่แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูไก่มเหสวนนะคะ อันนี้คือมันเริ่มโทรมด้วยนะคะเพราะว่าเนื่องจากมันล่มแล้วมันก็แออัดกันนะคะ อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย แมวกัดขานะคะ แกล้งเล่นค่ะ อันนี้จะเป็นไก่มเหสวนนะคะเนี่ยค่ะถ่ายทำประวัติไว้ก่อนนะคะเพราะว่าบางต้นตรงนี้มันต้อง ปลูกใหม่นะคะ มันจะโทรมๆหน่อยเนื่องจาก มัน อยู่ใต้ร่มใบไผ่นะคะมันไม่ได้แดดเลยอะค่ะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นเมฆพับนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะตรงนี้จะเป็นเทพสถิตนะคะ เทพสถิต นี่จะเป็นแก้วโกเมนนะคะแก้วโกเมนอ้าวอันนี้ล็อกโฟกัสนะคะเดี๋ยวเอาใหม่นะคะ แก้วโกเมนก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคา200 บาทนะคะอันนี้ใบใหม่นะคะมันยังไม่ค่อยแข็งเลย มันเพิ่งกลางนะคะเนี่ยค่ะ ก็แข็งอยู่แต่ว่า มันแบบว่า อ่อนยังไม่แข็งเท่าใบล่างนะคะเนี่ยค่ะแก้วโกเมนนะคะมีแบ่ง200อันนี้อุ้มทองนะคะเนี่ยแต่ไปเปื้อนนิดนึงนะคะอุ้มทองก็จะมีแบ่งอยู่ที่100 บาทค่ะ หนุมานเชิญธงนะคะหนุมานเชิญธงก็จะมีแบ่งอยู่ที่150นะคะ เหลือไม่เยอะแล้วนะคะหนุมานเชิญธง นี่แล้วหนูก็จะพามาดูกำแพงแสนกับสีลำพูนนะคะสีสวยแข่งกันเลยเนี่ยค่ะสีลำพูนจะเนี่ยค่ะต้นนี้นะคะก็จะอยู่ที่150กำแพงแสนจะอยู่ที่60 บาทนะคะ ใบใหญ่มากนะคะกำแพงแสนก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ แล้วก็หนูพามาดูต้นนี้นะคะว่าจะพามาดูหลายทีแล้วนะคะเขาเป็นแม่ฟ้าสางอีกต้นหนึ่งเนี่ยค่ะ โตมาสวยมากนะคะมีพี่ๆรอกันเยอะมากเลยนะคะต้นนี้เดี๋ยวถ้ามีจำนวนแล้วหนูมาแจ้งนะคะ ฟ้าสาง อันนี้จะเป็นรัตนบุรีนะคะรัตนบุรีมีแบ่งอยู่ที่ราคานะคะ150 บาทนะคะเป็นไม้กัดสีนะคะรัตนบุรีปลูกนอกตู้ได้สวยมากเลยนะคะ จริงๆปลูกนอกตู้ได้ทุกสายพันธุ์เลยนะคะแต่ว่า อย่างไม้เหลืองนี่อันนี้หนูก็มาปลูกนอกตู้สีมันจะเข้มกว่าหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ เลิศมงคลนะคะเลิศมงคลก็จะมีแบ่งอยู่ที่150 บาทนะคะ150สวยมากเลยนะคะเลิศมงคล อันนี้จะเป็นมนเรียกทรัพย์นะคะมนเรียกทรัพย์180 บาทค่ะ ดาวเคียงดินนะคะดาวเคียงดินอยู่ที่80 บาทนะคะดาวเคียงดินอันนี้จะเป็นสร้อยสังวานนะคะเดี๋ยวถ้ายังไม่มืดก่อน ตอนนี้แสงมันเริ่มลดลงแล้วนะคะเพราะว่ามันใกล้มืดก็มีแบ่งอยู่ที่150 บาทนะคะสร้อยสังวานแล้วก็จะมีสองฝั่งโขงนะคะสองฝั่งโขงเนี่ยค่ะให้ไปที่150นะคะ ต้นสวยไหมนะคะเดี๋ยวไปดูนะคะ นี่นะคะต้นประมาณนี้เนี่ยค่ะ นางเกาสุริยานะคะให้ไปที่100 บาทค่ะ ชินบัญชรนะคะชินบัญชรให้ไปที่ราคา250 บาทนะคะ นี่250นะคะ แล้วก็มีตะวันชิงภพนะคะตะวันชิงภพ150 บาทค่ะ เริ่มที่จะนะอันนี้จะเป็นของขวัญนะคะของขวัญไทยแท้เลยนะคะอันนี้หนูให้ไปที่ราคา120แล้วกันนะคะไซส์เล็ก กว่าที่เคยขายนิดนึงนะคะเล็กกว่า แล้วก็มีนายท้องเหม็นนะคะนายท้องเหม็นให้ไปที่150 บาทนะคะ สุนทรภู่นะคะ120ค่ะ มันจะเบอร์หน่อยนะคะทุกคน ค่ะหนุมานเชิญธงจะเป็นประมาณนี้นะคะ150 บาทนกวายุพักนะคะนกวายุพักเดี๋ยวหนูหยิบให้ดูตับรามเกียรติ์นะคะนกวายุพักก็ให้ไปที่ราคานะคะนกวายุพักไซส์ใหญ่แล้วนะคะเนี่ยค่ะให้ไปที่ราคา80 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นลูกไม้ไตรภพนะคะลูกไม้ตั้งชื่อให้เขาว่าไตรภพลูกไม้ รหัสไตรภพนะคะ อันนี้ให้ไปที่80นะคะ ซูสีไทเฮานะคะ ให้ไปที่80 บาทค่ะ อันนี้จะเป็นขาวสมิงนะคะ ไซส์ที่เล็กลงมาหน่อย ก็ให้ไปที่120นะคะ นี่จะเป็นหนุมานออกศึกนะคะ เริ่มกัดสีแล้วให้ไปที่70 บาทค่ะ ตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นกุมภกันนะคะ จะมีแบ่งอยู่ที่70 บาทนะคะ กุมภกันกับรามเกียรติ์นะคะ แล้วก็มีซูสีไทเฮานะคะ80นะคะ ซูสีไทเฮาไก่ตัวงามนะคะ ไก่ตัวงามให้ไปที่ราคา50 บาทนะคะ ไก่ตัวงาม อันนี้จะเป็นมหาราชานะคะ มหาราชามีแบ่งต้นละ100 บาทนะคะ ตอนนี้มีอยู่ประมาณ2ต้นนะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ ถัดมาจะเป็นม้ากันทกะนะคะ ม้ากันทกะกำลังทำจำนวนอยู่นะคะ แล้วก็จะมีอันนี้ค่ะเป็น สุรเสนนะคะ สุรเสนจะมีแบ่งอยู่ที่ราคา120 บาทนะคะ อันนี้ก็ใช่นะคะ ออกดอกไม่ได้ผสมอีกแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นพรหมคีรีนะคะ ด้านนี้พรหมคีรีสีชมพูเปิดๆแบบนี้ค่ะ มีแบ่ง150 บาท แล้วก็ถัดมาจะเป็น อ้าวใบใหม่ เนี่ยค่ะจันไอไม่ใช่จันฉายนะคะ อันนี้ชื่อว่าเลิศมงคลนะคะ ให้ไปที่150นะคะ ที่หนูให้ดูต้นลูกไปเมื่อกี้นะคะ บับเบิ้ลไทยนะคะ บับเบิ้ลไทยต้นนี้5มีลูกแบ่งนะคะ50 บาทนะคะ บับเบิ้ลไทย นี่ค่ะ อันนี้อินทรารังสรรค์นะคะ อันนี้จะแบ่งอยู่ที่150ค่ะ ก็ไปดูจันฉายนะคะ ไก่ออกดอกนะคะ ดอกใหญ่มาก นี่ค่ะ ดอกใหญ่มากแต่ไม่ได้ผสมนะคะ ไก่อำพันนะคะ ไก่อำพันจะมีแบ่ง100 บาทนะคะ ไก่อำพัน นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นจันฉายนะคะ จันฉายมีแบ่งอยู่ที่70 บาทนะคะ จันฉาย ดาราสวรรค์นะคะ มีแบ่งอยู่ที่150นะคะ ดาราสวรรค์ นี่ค่ะ ตัดสวยมาก เลิศมงคลนะคะ ตรงนี้สวยมากเลย อุ้ยอุ้ย แมวนะคะ อ้าวเบอร์นะคะ เดี๋ยวแบบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เลิศมงคลนะคะ นี่ต้นสวยมากเลยนะคะ150นะคะ มีลูกแบ่งนะคะ นี่อันนี้จะเป็น ปีกนางฟ้านะคะ ต้นละ60 บาทนะคะ60 บาท เดินตามหนูตลอดเลยนะคะ ตัวนี้ อ๋อหนูจะพามาดูสร้อยสังวานค่ะ เพราะว่าค่ำแล้วนะคะ เดี๋ยวไม่ได้ดูสร้อยสังวานสร้อยสังวานจะมีแบ่ง150นะคะสร้อยสังวานด้านนี้จะเป็นไก่มงคลนะคะ ไก่มงคลให้ไปที่150 บาทนะคะ นารีบุรพานะคะ อันนี้หนูจะมีแบ่งอยู่ที่ต้นละ200 บาทนะคะ เขาก็จะเป็นไม้ป้ายนะคะ ไม้ป้ายชมพู พื้นเขียวป้ายชมพูนะคะตรงแล้วก็สังเกตดูตรงเขียวเขาจะกัดสีด้วยนะคะ ถ้าโตแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าป้ายเขาจะป้ายเป็นจนเป็นแบบนี้เลยนะคะ สวยมากใบแข็งด้วยนะคะ อันนี้พญานาคราชค่ะ พญานาคราชก็จะมีหงอนนะคะ นี่หงอนเขานะคะ โตได้อายุจะมีหงอนนะคะ ตอนเด็กๆเขาจะเป็นไม้ ก็เป็นไม้กัดสีเหมือนกันนะคะ ตอนเด็กเขาจะมีแค่ออกแดงตรงโคนนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นพื้นเขียวค่ะ ลายๆนี่เขาจะมาตอนโตหน่อยนะคะ แต่ก็โตไม่มากนะคะ ไซส์ที่หนูส่งก็เริ่มกัดแล้วนะคะ หนุมานอมพระพาค่ะ พามาดูอีกมุมหนึ่งคือมุมใต้ใบนะคะ พี่ๆบางท่านก็ชอบหูเยอะๆนะคะ แต่ถ้าส่วนตัวหนูแล้วไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้หนุมานอมพระพานะคะ มีแบ่งอยู่ที่ราคา70 บาทนะคะ สุโขทัยนะคะ อันนี้เป็นสุโขทัยตัวเก่านะคะ ให้ไปที่ราคา100 บาทนะคะ สวยมากนะคะ ใบนี้มาดูอีกแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นมิตรไมตรีนะคะ ออกดอกไปแล้วผสมไม่ทันนะคะ มิตรไมตรีจะมีแบ่งอยู่ที่ราคา80 บาทนะคะ80 บาท สีบุรีรัมย์100เนี่ยค่ะ จะประมาณนี้นะคะ นี่100 บาทนะคะ แล้วก็จะมีจันฉายนะคะ จันฉาย70 บาทค่ะ ไก่ทองนะคะ ไก่ทอง100 บาทค่ะ นี่นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเท้าฮิรันนะคะ ป้ายมาแล้วนะคะ ก็อันนี้ค่ะ มหาราชานะคะ100 บาท นี่เทพธิดานะคะ ให้ไปที่150นะคะ เริ่มกัดสีมาแล้วค่ะ อันนี้หงหยกนะคะ หงหยกจะมีแบ่งอยู่ที่ราคา80 บาทนะคะ80 บาท ทิศทักษิณนะคะ80 บาทค่ะ ทิศทักษิณ เป็นนางกิรินีนะคะ80แล้วก็อันนี้เป็นไก่ชมพูรัตค่ะ ให้ไปที่ราคา130 บาทนะคะ ไก่ชมพูรัต นี่ไก่อัมพันธ์ค่ะกัดสีกัดลายมาแล้วนะคะ100 บาทนะคะ นี่ค่ะอันนี้ชินบัญชรนะคะ250นี่ค่ะสีบุรีรัมย์นะคะ มีแบ่ง100 บาทนะคะ มาอีกแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นสีเบญจรงค์ไทยนะคะ อันนี้จะให้ไปที่100 บาทค่ะ เป็นไม้กัดสีนะคะ ตอนเด็กจะเป็นออกสีเขียวๆแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นนางวิชุดานะคะ450 บาท ป้ายสวยเลยนะคะนี่ค่ะ ไซส์นี้เลยนะคะ450ก็จะมี อันนี้จะเป็น ยอดมงกุฎนะคะ ยอดมงกุฎด่างสวยๆเลย300 บาทนะคะนี่ค่ะ พรมคีรีนะคะ ที่หนูให้ดูโตจะปดชมพูนะคะ อันนี้จะให้ไปที่150 บาทค่ะ นี่ค่ะอันนี้สีบุรีรัมย์นะคะ ให้ไปที่100 บาท แต่ว่ามันจะเล็กกว่าที่นั้นให้ไป80 บาทแล้วกันนะคะ80แล้วก็มี ในจานหนวดเขี้ยวนะคะ น่าจะมีอยู่เหลือประมาณ3ต้นนะคะ ใบมัน เดี๋ยวหนูจับก่อนมันพันกัน แป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นนายจานหนวดเขี้ยวเนี่ยค่ะ ก็ให้ไปที่ราคานะคะ เอาไป100 บาทค่ะ7สีอันนี้นะคะปะด่างฮาร์ปเลยนะคะ แต่ต้นยังไม่สูงมากนะคะ อันนี้หนูขอที่200 บาทแล้วกันนะคะ200 บาทค่ะ อันนี้บอนเก่า80นะคะนี่ค่ะยังมีแบ่งอยู่นะคะ อันนี้ พญาพันวาง80 บาทหยาดฝนนะคะ วันนี้ยังไม่ได้พามาดูหยาดฝนหยาดฝนจะให้ไปที่80 บาทนะคะ อากาศเริ่มเย็นด้วยนะคะช่วงนี้ ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็วันนี้คลิปน่าจะประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเริ่มมืดแล้วนะคะเดี๋ยวหนูพามาดูนี่ต้นหนึ่งฮองเฮานะคะฮองเฮา60ค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ ก็วันนี้ ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็บางท่านอุดหนุนด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ อุดหนุนดูคลิปก็มีนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวหนูจะมาทำคลิปให้ชมเรื่อยๆนะคะ ใครสนใจพันธุ์อะไรก็จดไว้ได้นะคะ จดไว้แล้วก็โทรหรือว่าทักมาสอบถามได้นะคะ นี่ค่ะ โอเคนะคะ นี่มนต์สวรรค์ค่ะ มนต์สวรรค์อันนั้นใบใหม่ยังกลางไม่เต็มที่นะคะมนต์สวรรค์เผื่อพี่ๆท่านใดชอบแบบไม้ใหญ่ๆนะคะไม้ใบใหญ่ๆนะคะ ต้นลูกก็ต้นโตแล้วเหมือนกันนะคะ สวยแล้วกระถาง4 นิ้วนะคะ อันนี้มีแบ่ง120 บาทนะคะ นี่ค่ะ โอเคนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ มี มาพูดคุยกันได้นะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ